จับนี่จับฝั่งนี้ดิ อย่าให้เพื่อนล้มนะ ครูปามถ้าถ้าเห็นท่าไม่ดีห้าม แยกก่อนได้เลย อุ้ย อุ้ยตัวนี้เอาเว้ย โอ้ย เตรียม safe เตรียม safe ไอ้มัดหอบว่ะ โอ้ย โอ้ยตัวนี้ นี่เสื้อเหลืองเนี่ยมือใหม่เนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่าฟันศอกอย่าฟันศอกอย่าไปก่อนมัด มัดเยมัดอย่าปอน ปังอ่ะ